สวัสดีจ้า มื้อนี้แตนจะมาเฮ็ดหมูกรอบเนาะจ้า แตนจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะจ้ะเนาะ สูตรนี้บ่ต้องต้มบ่ต้องจิ้มบ่ต้องแช่น้ำส้มสายชูเนาะจ้า แตนจะใส่หมูส่วนหน้าท้องเนาะ อันนี้แตนก็จะบั้งเนาะจ้ะ ตอนที่บั้งนั้นบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งมันลืมกดวิดีโอเนาะ เนื้อ เนื้อหมูก็จะเป็นยุ่ยๆเนาะจ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ต้มเนาะ แตนก็จะโรยเกลือเนาะ ทาให้ทั่วเลยจ้า นี่จ้า แตนก็จะมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยจ้า แตนจะเอาส่วนที่เป็นหนังหมูขึ้นก่อนเนาะ เราจะจำลองการตากแดดเนาะจ้ะ แตนจะใช้เวลาห้านาทีแล้วก็ใช้ความร้อนสองร้อยองศาเนาะจ้า เอาวางไว้จุดกลางเนาะ ครบห้านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันจ้า นี่จ้าหนังหนังหมูก็จะเป็นแห้งๆเนาะ มันคือจั่งเราตากแดดน่ะจ้ะ พักไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วแตนก็จะมาอบอีกจ้า ใส่ความร้อนสองร้อยองศาคือเก่า แต่ว่าแตนจะใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีจ้า กลับหมูจ้า เอาด้านที่เป็นเนื้อหมูขึ้นจ้า นี่จ้า หมูเราก็จะเหลืองแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแตนก็จะอบอีกรอบนึง กลับด้านเอาด้านหนังขึ้นมาจ้า แตนก็จะใช้ความร้อนสองร้อยองศาคือเก่า แล้วก็ใช้เวลา ยี่สิบห้านาทีจ้า เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเนาะจ้าว่า หมูกรอบของเราสิเป็นจั่งใดเนาะ เอามาเบิ่งกันจ้า โอ้ เหลืองสวยเลยจ้า เดี๋ยวแตนจะเอาไปหั่นเนาะจ้ะเนาะ กรอบดีขนาดเลยจ้า นี่จ้าหมูกรอบ ตอนหั่นแตนก็ลืมกดวิดีโอเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ